สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Turbo Drive แหล่งรวมข่าวสารรีวิวและอัปเดตล่าสุดในโลกยานยนต์วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับรถกระบะที่ครองใจผู้ใช้ทั่วโลกมาอย่างยาวนาน และขึ้นชื่อเรื่องความทนทานความแข็งแกร่งและสมรรถนะที่ไว้ใจได้นั่นก็คือ Toyota Hilux Revo รุ่นปี 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังจะมาเปลี่ยนมาตรฐานของรถกระบะไปอีกขั้น Toyota Hilux Revo ถือเป็นสัญลักษณ์แห่งความแข็งแรงและความอเนกประสงค์ในโฉม 2026 นี้โตโยต้าได้ยกระดับทั้งด้านดีไซน์เทคโนโลยีและสมรรถนะให้ก้าวล้ำกว่าเดิมเรียกได้ว่าตอบโจทย์ทั้งสายลุยและสายใช้งานในชีวิตประจำวันได้ครบถ้วน เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Hilux Revo 2026 มาพร้อมกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ขนาดใหญ่ที่ให้ความรู้สึกดุดันและทรงพลังมากขึ้น ไฟหน้าเลดแบบใหม่ที่ให้ความสว่างคมชัดพร้อมไฟ Daytime Running Light เสริมลุคที่โฉบเฉี่ยวล้ออัลลอยขนาด 18-20 นิ้วขึ้นอยู่กับแต่ละรุ่นย่อยบ่งบอกถึงความแกร่งและความมั่นใจในการขับขี่บนทุกสภาพถนน เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในคุณจะพบกับห้องโดยสารที่หรูหราและทันสมัยมากขึ้น เบาะนั่งถูกออกแบบให้รองรับสรีระและมอบความสบายแม้ต้องเดินทางไกล แผงคอนโซลดีไซน์ใหม่หน้าจอสัมผัสขนาด 12 นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงคุณภาพสูงและฟังก์ชันการเชื่อมต่อที่ครบครัน นอกจากนี้ยังมีระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกโซน และช่องชาร์จ USB หลายตำแหน่งสำหรับผู้โดยสารทุกที่นั่ง ด้านสมรรถนะ Toyota Hilux Revo 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.8 ลิตรที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้มีกำลังมากขึ้น พร้อมทั้งเครื่องยนต์ไฮบริดดีเซลไฟฟ้าแบบใหม่ ที่นอกจากจะให้พละกำลังแรงบิดสูงแล้ว ยังช่วยประหยัดน้ำมันและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้น ระบบเกียร์อัตโนมัติ 6 หรือ 8 สปีดถูกออกแบบให้ตอบสนองนุ่มนวลแต่ยังคงความดุดันในการใช้งานหนัก สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการลุย Hilux Revo 2026 ก็ไม่ทำให้ผิดหวังเพราะมาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะ ระบบควบคุมการทรงตัวขณะขับลงทางลาดชัน และโหมดการขับขี่ที่เลือกได้ตามสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นโหมด Normal Eco Power หรือแม้แต่โหมด Off-Road ที่ช่วยให้คุณผ่านทุกเส้นทางได้อย่างมั่นใจ เทคโนโลยีความปลอดภัยก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่น Hilux Revo รุ่นใหม่นี้มาพร้อม Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุดไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า พร้อมเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนมุมอับสายตาและกล้องมองรอบคัน 360 องศาที่ช่วยให้การขับขี่และการจอดเป็นเรื่องง่ายและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น สิ่งที่ทำให้ Toyota Hilux Revo แตกต่างจากคู่แข่งก็คือการผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่ง ความทนทานและความสะดวกสบายภายในห้องโดยสาร ไม่ว่าจะใช้เพื่อการทำงานขนส่งหรือเดินทางกับครอบครัว Hilux Revo 2026 ก็สามารถตอบโจทย์ได้ทุกด้าน โดยรวมแล้ว Toyota Hilux Revo 2026 คือการยกระดับมาตรฐานใหม่ของรถกระบะที่ไม่เพียงแค่เน้นความแข็งแรง แต่ยังมอบความหรูหราความสะดวกสบายและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยทำให้รถรุ่นนี้เหมาะกับทั้งคนที่ต้องการรถสำหรับงานหนัก และคนที่ต้องการรถคู่ใจสำหรับทุกวัน และนี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดเกี่ยวกับ Toyota Hilux Revo 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดคุณคิดว่ารุ่นนี้จะยังคงครองตำแหน่งรถกระบะยอดนิยมอันดับหนึ่งต่อไปหรือไม่ คอมเมนต์บอกเราได้เลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Turbo Drive เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารและรีวิวรถใหม่จากทั่วโลก แล้วพบกันในคลิปหน้าขอบคุณครับ